ซีมแก้วก่อน
อัดวิดีโอหรือเปล่าเว้ย
สดเพื่อพี่เพื่อน้อง
หัวเดียว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินอาหารสิงโต เบิ่งตับนี่ ตับสดๆพี่น้อง ใส่กับอันผักขี้ริ้ว ผักแก้มก็ตามที่เห็น มาบ่ต้องเว้าหลายพี่น้องมันค่ำแล้ว สำหรับบ่าวเหินยัน แก่ข้าวซะก่อน ลองมึงตับก่อนพี่น้อง ซีมแก้วก่อน
อัดวิดีโอหรือเปล่าเว้ย
เขาก็ฮ้อนลองเบิ่งเจ้าบัดนี้ อืม จุยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ชามคนไทยมาหลายปานใดซ้ำได้ชามไทยเสียงดังอะนะ สดเพื่อพี่เพื่อน้อง
หัวเดียว
ตับสดขนาดพี่น้อง ปานจุงเอาคอกใหม่ๆด้วยนี่ เบิ่ง เห็นแต่อาจารย์เพิ่นกินคือเป็นตาแซ่บแท้ อัดฟ้าวๆพี่น้องเอ้ย ฟ้าวนำเวลา มาก็มาค่ำเฮ็ดหัวเหลี่ยมเมาๆอยู่นี่
รู้ยาวแต่ว่า
แซ่บมาพี่ดอกคือเก่า มุนปุยพี่น้องเอ้ย จากเชียงเครื่องจากผาจากเชียงเครื่องบิน เบิ่งได้ก็เบิ่ง เบิ่งบ่ได้ก็ต้องเบิ่งนะ แต่บ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีบ่าวเหินนะพี่น้องนะ บ่ได้ใช้หอมมันนี่พี่น้องเอ้ย ใช้ต้นบัว เปล่า เขาก็ฮ้อน ออกไปทวน โอ้มีดบ่มีบัดนี้พี่น้อง ใส่เป็นคำคำเดียวเลยบ่บัด มีดบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องเอ้ยมีดบ่เห็น มันก็สิเกินเนาะ มึงอย่าพลาดมากมากเสียงเล็กน้อยเข้าบ่ได้เองว่ะ เอาคลิปนี้พอสำนี้พี่น้อง แล้วพอคลิปหน้าผู้ใดเข้าเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อมันมืดแล้วบ่เป็นสะอาด บ๊ายบาย